ช่ครับเมื่อก่อนไม่รู้ไม่รู้ตัวว่าตัวเองเป็นวัณโรคก,ก็เลยตัดสินใจไปโรงพยาบาลจากน้ําหนัก65หเหลือน้ําหนักอยู่55กโลกหเหนื่อยอาการเหนื่อยเพียพอมาตรวจเจอถามว่าตัวเองนี่ใจหายไหมก็ใจหายเพราะว่าเขาบอกว่า3บวก3บวกคือระดับขั<ช>้นใเขาบอกว่าเป็นวัณโรคแล,ล<ช>้วใช่ใช่อีกประมาณาสัก2เดือนก็รอวันเลยที่นี่นอนติดเตียง ผมเลยเสิร์ชหาใน Google ว่ายาอะไรบ้างที่ว่ารักษาวันโลกก็เลยสั่งยาตัวนี้มาพอหมดกระปุกแรกอาการดีขึ้นดีขึ้นเยอะเลยไม่เพียเข่านี้ไม่ต้องคำ้ำเดินได้ตรงเลยหมด3กระปุกไปตรวจจาก3บวกเหลืออยู่1บวกดีใจมากเลยพอไปตรวจครั้งที่3สุดท้ายผมดีใจด,ด้วยนะเชื้อกคุณตายหมดแล้วครับเป็นโมฆะเลยครัากหนึ่งบวกโมฆะเลยภายในเดือนเดียว สวัสดีค่ะชิวจากบริษัทบาลานแบงค์ค่ะวันนี้นะคะชิวอยู่เมืองที่เรียกได้ว่าอากาศดีที่สุดในประเทศไทยนะคะนั่นก็คืออำเภอเมืองจังหวัดระนองค่ะแล้ววันนี้นะคะนั่งอยู่ที่ร้านของลูกค้าค่ะลูกค้าท่านนี้นะคะก่อนที่เราจะสัมภาษณ์กันนะคะภรรยาเดินมาบอกว่าเมื่อก่อนนะคะ เรียกได้ว่าเบิดผีเดินได้เลยนะคะแต่ว่าชื่อบอกเอ๊ะจะเหมือนได้ยังไงเพราะว่าตอนนี้นะดูดูหล่อมากนะดูแข็งแรงมากนะคะลูกค้าท่านนี้นะคะเคยมีภาวะของโรควันนโรค่ะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กับลูกค้ากันเลยค่ะว่าเมื่อก่อนเป็นอะไรมานะคะทำไมภรรยาถึงบอกว่าเหมือนผีเดินได้เลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเมื่อทานตัวบรานยูคอนะคะทานไปแล้วกี่กระปุกนะคะร่างกายถึงได้ดูแข็งแรงขนาดนี้นะคะเดี๋ยวเราไปสัมภาษ์ลูกค้ากันเลยค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวช่วยแนะนําตัวหน่อยนะคะว่าชื่ออะไรอายุเท่าไหร่ตอนนี้ทำงาชื่อะไรค่ะสวัสดีครับผมชื่อสุภาษณ์มีคําอายุ47ปีอาชีพรับจ้างทั่วไปครับค่ะให้เรียกว,ว่าคุณพี่อะไรดีคะแล้วแต่จะเรียกพี่หรือเรียกลุงได้หมดคุณพี่ละกันนะเพราะว่าดูสดใสร่างกายดูแข็งแรงมากพี่ค่ะเมืม่อกี้ขอสัมภาษณ์ คุณภรรยาบอกว่าเราเหมือนพี่เดินได้เลยนะคะโรควานโรคมันทําอะไรเราบ้างคะใช่ครับเมื่อก่อนไม่รู้ไม่รู้ตัวว่าตัวเองเป็นวันโรคก,ก็มันจะไข้เป็นเวลาแล้วก็มันจะผิดหมดทุกอย่างาพอถึงเวลาไข้ไข้ไปสูงก็เมื่อก่อนเคยไปตรวจเลือดว่ากลัวเป็นมาลาเรียแต่มันไม่ใช่ที่ป่วยอยู่เป็นปีที่ไม่รู้เรื่องว่าตัวเองเป็นกว่าจะรู้เรื่องก็เกือบปีแล้ว ไข้เป็นเวลาเนี่ยก็คือว่ามันจะมาเป็นตรงเวลาเป็นรอบๆอย่างงี้เลยเลอ่ะเป็นตรงเวลาเลยก,ก็เหมือนว่าไข้เที่ยงก็วันถัดไปมันก็เที่ยงมันก็จะยวเริ่มมีอาการแต่มีอาการหนึ่งนอนไม่หลับหิวขนมขนมนี่เอาไปเป็นกรบอบเลยเอาซื้อเป็นถุงทะเลไปเลยไปในห้องไปกินคือไม่ไม่อยากทานข้าวอยากทานขนมอยากทานแต่ขนมของหวานนี่มีเท่าไหร่กินออแล้วเราได้ไปหาคุณหมอไหมคะว่าแบบเออฉันเป็นอะไรฉันไม่อยากทาน ก็อยากไปแต่ว่ายังไม่แน่ใจไงกลัวเป็นมาลาเรียแล้วทีนี้ไปเช็คที่หน่วยของมาลาเรียที่ว่าเขาหน่วยป้องกันโรคก็ไม่มีไปสองรอบก็ไม่มีว่าไข้เลือดออกก็ไม่มีคือเขาตรวจเลือดเหรอคะใช่ตรวจเลือดเขาจะเจาะเลือดตรวจหมดเลยค่ะเขาบอกว่าไม่มีไปสองรอบก็ไม่มีไปสามรอบก็ไม่มีก็เลยทีนี้ก็เลยตัดสินใจไปโรงพยาบาลไปหาว่า นึกว่าตัวเองเป็นไทรอยไทยรอยกินเลือดนึกว่าตัวเองเป็นไทรอยเพราะว่าน้ำหนักน้ำหนักลงเหรอใช่ลดลดหมดทุกอย่างเลยลงประมาณกี่กิโลคะจากน้ําหนัก65เหลือ,อ,อน้ำหนักอยู่55โลโลงมา10โลเลยนะใช่ค่ะลงมาเยอะ10 10โลแบบที่ว่าเดินเดินนี่เหลือแต่เอาไม้ค้ำเหมือนคนอายุ90แสดงว่าการเดินของเราเนี่ยมันผิดแปลกไปจากเดิม ต้องเดินขำเหนื่อยเหน,น,น,นื่อยอาการเหนื่อยเพียแล้วก็เดินจากนี้ไปหารถได้สามเก้าต้องหยุดยืนต้องยืนเกาะมันใกล้มากเลยนะใช่แต่มันเหนื่อยเหนื่อยบมายถืว่าไม่มีแรงเลยอือหมดแรงนี่ไม่มีเลยค่ะและทีนี้พอไปไปที่โรงพยาบาลพอไปเจาะเลือดปุ๊บไปตรวจหาไทรลอยแต่เขาก็ตรวจหมดค่ะพอเขาตรวจเขาบอกว่าพอตรวจเลือดแล้วเขาบอกว่าเอาเสลดไปด้วย <ฮ>ที่แรกไปหายังไม่ได้ยังไม่ได้ตรวจอะไร<ฮ>ะเขาบอกว่า <ฮะ S 2> เขาให้กระปุกสเลดใส่สเลดใส่ปัสสาวะทุกอย่างแล้วเขาก็นัดไปสามวันเขาก็นัดไปเจาะเลือดพอไปเจอเลือดตรวจปัสสาวะเสร็จหมดทุกอย่างเสมหะเขาบอกว่าประมาณสองชั่วโมงหมอเขานัดแยกตัว ทำไมไปนั่งที่อื่นวะก็แปลกใจเนาะเพราะตัวเองไม่เคยเป็นเพราะไม่เคยมีกรรมพันธุ์ก็ไม่มีเแล้วทีนี้แยกกลุ่มเขาวะเขาแยกเก้าอี้ไปนั่งที่อื่นแยกเราจากคนอื่นเลยใช่แยกออกจากคนอื่นพอถึงรออีกประมาณชั่วโมงหนึ่งเหนื่อยก็เหนื่อยเพียก็เพียโมโหให้พยาบาลเขาโมโหโมโหให้หมอก็โมโหแล้วเมื่อไรจะเรียกกูตรวจนี่มันมีแต่จากนอนไงนอนกลางวันนี่จะนอน แต่นอนอยากนอนแต่นอนไม่หลับนะออาการเริ่มแรกนะ่ะก่อนที่จะรู้ว่าตัวก่อนที่ก่อนที่จะมันจะมีไข่นะะ่ะปกติคนเคยนอนสี่ทุ่มตีนี้ตีสามตีสี่มไม่นอนไม่ง่วงไม่อะไรเดินซกเซกซกเซกในครัวในบ้านนี่เดินเหมือนคนบ้านนี่เดินอย่างเดียวเด,เดินหาของกินอย่างเดียวนี่อมีแต่หิวอยาก,กินอย่างเดียวค่ะ จนนึกว่าเป็นเบาหวานก็ไม่รู้แต่ถุดท้ายมันก็ไม่ใช่ไงมันไม่ใช่เบาหวานอพอมาตรวจเจอถามว่าตัวเองนี่ใจหายไหมก็ใจหายเพราะว่าเขาบอกว่าสามบวกสามบวกคือระดับขั้นใช่ขขเขาบอกว่าเป็นวันโลกแล้วใช่แล้วก็เป็นขั้นสามบวกใช่เหลืออีกนิดเดียวถ้าว่าช้าอีกประมาณสักสองเดือนก็คือขึ้นสี่บวกก็รอ,อวันเลยที่นี่นอนตีเตียงอื ตอนนั้นสภาพจิตใจเราเป็นยังไงบ้างคะพอเขาบอกว่าคือพอเขาบอกว่า<ม><ม>เป็นรรนโรกสามบวก<ม>ก็ตกใจนิดหน่อยงานเราก็ไม่มีเราก็ไม่ได้ทํางานมา6เดือนเลยเนาะ<ม>ตั้งแต่เป็นอยู่นั้น<ม>ตั้งแต่นอนสมอยู่นนยในบ้าน <5 S 2> อยู่แต่ในบ้าน<ม>ไปไหนไม่ได้อยู่ได้หเดือนอยู่ตั้งแต่ในบ้านนี่แหละพอถึงเวลามันไข่แรกๆมนันที่ไปทํางานก่อสร้างมา อาการไข้เป็นเวลาเราก็ไม่รู้เนาะก็กินยาพารา<ะ>พอหายล้วก็กินยาไปด้วยไข้ด้วยทํางานไปด้วยกินยาแล้วก็ทํางานพอเง่ออ,อกหายไขย้พอกลับมาตอนเย็นไข่อีก<ะ>วัด3.8 3.9ด<ะ>้ไข้สูงอาการไข้สูงแต่เพื่อนพูดง่ายว่าพอตัวเองเป็นแลวทีนี้พอมานอนชมอยู่2เดือน<ะ>นอนติดที่เลย ผมเลยเสิร์ชหาใน Google ว่ายาอะไรบ้างที่ว่ารักษาวันโรคพอเซิร์ชไปมันมีหลายตัวมากยาอยูอ่คอ,อไปเจอยู่คอใช่พอไปเจออยู่คอผมเลยอ่านอ่านฟอยที่ว่าสลากที่ว่าเขาให้อันนี้<ฆ>เขาให้ดู<ฆ>ผมก็เลยอ่านดู<ะ>ตังก็ม่มีจะขอเมียก็ไม่กล้าขอ <c oughs> พูดตรงๆเลยนี่ไม่ไอายเลย<ฆ>จะขอเมียก็ไม่กล้าขอ <c oughs> มีตังในบัญชีจากที่ว่า เคยทางานมาเหลือตังในบัญชีเป็นสองสามพันหรือว่าสี่ห้าพันเอามาซื้อกินจนหมดเพราะว่าเราไม่ได้ทํางานใช่เพราะฉะนั้นเงินในบัญชีเรามันก็ร่อยหรอลงไปใช่แล้วทีนี้ก็คุยกับแฟนบอกว่าไม่เท่าเอ้ยตังเราในบัญชีอย่าไปถอนออกมาเด้อพันหนึ่งนะั่นเอาเก็บไว้ในบัญชีนั่นแหละก็เลยบอกแกว่าไม่ต้องถอนพอเจอแล้วได้เบอร์เรียบร้อยเลยโทรเข้าที่บริษัทที่ผลิตมผมไม่ได้ขายครับผมเป็นคนผลิต ถ้าพี่อยากได้น่ะอยากได้ยาตัวนี้แกก็อธิบายหมดนะคนที่ผลิตน่ะอธิบายเรื่องไปที่ว่าเกี่ยวกับบรรโลกน่ะตัวยามีอะไรมัางอะไรมั่งเขาอธิบายหมดมานอนคิดอยู่เดือนหนึ่งเซิร์ชใหม่ทีนี้พอเซิร์ชเข้าไปพอจิ้มมันเป็นมันเหมือนว่ามีผู้ขายหรือว่าอะไรนี่เดละแต่มันมีไอดีลายอยู่คนหนึ่ง<ะ>อยู่เชียงใหม่<ะ>น้องฟ้านี่<ะ>จิ้มเข้าไปปุ๊บมันดิ่งขึ้นเลย<ะ>พอเด้่งปุ๊บ้องฟ้าก็ทักทันทีเลย<ะ>พี่ พี่ต้องการยาระบบแบบไหนวะอ้าวาเข้าทางแลวทีนี้พอกก็คุยอยู่นานนะพวกไหนไงน้องฟ้านี่ยก็ตือต้อตอื้อจะเกือบเดือนเนี่ยพี่ลองจ้าลองลองดูจ้าหายหนูถ้าไม่หายหนูยินดีคืนเงินทุกบาทพี่กินไม่เกิน3ามกระปุกเชื้อรดแน่นอนแต่ต้องกินตามหนูบอกนะพอมาทีแรกพี่ไม่มีตังน้องฟ้าพี่ไม่มีตังถ้างั้นพี่ทดลองดูกระปุกหนึ่งก่อนสั่งมาอยายก็ไม่รู้จบ คือตอนนั้นเรียกว่าวัดใจกันเลยวัดใจเลยเอา้าตายก็ตายไปหนูลองยาคือถ้าเราบอกไปปุ๊บนี่ไม่เท่าเกิดเรากินยาตัวนี้เราตายอ่ะพูดง่ายว่ากวเขาเสียใจไงแต่ทีนี้เราก็เลยเสียงว่ากินควบคู่กันเลยกับยาโรงพยาบาลแต่กินยาโรงพยาบาลก่อนกินยาโรงพยาบาลมาได้สองเดือน3เดือนก็เลยสั่งยาตัวนี้มาตอนไปตรวจที่โรงพยาบาลอ่ะเดือนที่เดือนที่3นัดตรวจครั้งแรกเชื้อยังไม่ลดนะค่ะยังมียังมีเชื้ออยู่ แต่ก็ยังมีไข้เหมือนเดิมพอมากินยาตัวนี้น้องฟ้าบอกว่าพี่กินวันละ2เม็ดกินควบคู่กับยาลงพยาบาลได้เลย<ะ>อ้าวลองเสียงก็เลยซื้อมากินปรากฏว่าพอกิน2เม็ดรแรกประมาณชั่วโมงหนึ่งอ้าวแล้วเริ่มหาวห่วงนอนแล้วทีนี้เข้าไปนอนหลับแบบที่ว่า ไม่ตื่นเลยนะตื่น7จ็ดโมงทีเดียวเลยจากเมื่อก่อนการหลับนอนของเราก็คือว่าจะจะไม่ได้หลับสนิทใช่อันนั้นคือสองเม็ดแรกถูกไหมใช่2เม็ดแรกวัน<อ>แรกเลยพอมาวันที่สองก็กินอีกรู้สึกว่าหัวไม่มึนไม่เวียน<อ>เข่าก็ไม่เพียเท่าไหร่หเออเดินได้แต่ไม่ไม่หอบเหมือนแต่เก่าพอเดินไปประมาณได้ัประมาณสิเมตรได้เออรู้สึกว่าดีขึ้นเบาขึ้น<อ>และทีนี้ พอหมดกระปุกแรกอาการดีขึ้นดีขึ้นเยอะเลย<ะ>แบบที่ว่าไม่เพียเข่านี้ไม่ต้องค้า<อ>เดินได้<อ>เดินได้ตรงเลยเ<ะ>บอก่อนเดินเหมือนพนแก<อ>ทีนี้สั่งซื้อพอสั่งซื้อน้องฟ้าเลยแนะนำว่าพี่ซื้อในซื้อในในเคสแบบที่ว่าสองแถมหนึ่ง เป็นยังบุญเหมือนว่านเนาะน้องฟ้าเขาก็ช่วยด้วยเขาบอกว่าพี่รู้ส่งให้พีพอแต่พี่ซื้อสองแถมหนึ่งพอมากินหมดสามกระปุกไปตรวจครั้งที่สองผมดีใจด้วยนะครับเชื้อคุณลดโ้เหลืออยู่หนึ่งบวกใช่จากสามบวกเหลือ<า>อยู่หนึ่งบวก ามบวกเหลือลบเหลือไปหนึ่งบวกใช่ตอนนั้นความรู้สึกเป็นยังไงคะดีใจมากเลยดีใจแบบที่ว่าไม่มีอะไรที่จะพูดเลยไงแบบที่ว่าก็เลยมาคุยกับไอ้เซลคุยกับน้องฟ้าว่าน้องฟ้า,าถ้ามีคนเต็นเดี๋ยวพี่จะติดต่อให้โอ้อาว่าพี่สนับสนุนและทีนี้พอเขาบอกว่าเหลืออยู่หนึ่งบวกตัดสินใจ กลับมาดูดบุหรี่อีกกินเบียร์อีก <S <S อ,อทั้งเป็น <S 2> <S 2> ทลง้งดูดบุหรี่ฉ<ห>ลองเลยตายก็ตายอาบลงไปเลยค่ะแล้วเป็นไงสุดท้ายไม่มีอะไรเกิดขึ้นเบียร์ก,ก็กินได้บุหรี่ก็ด,ดูดได้ปกติทุกวันนี้ผมก็ยังดูดเหมือนเดิมมันไม่เกี่ยวกับโรคเลยมันมันไม่ได้แต่ว่าถามว่าเป็นโควิดผมติดโควิดด้วยถ้าไม่ได้ยาตัวนี้ดูอลงปอดปอดผม ายปอดเข้าขนาดนี้เดลต้าช่วงทานยาตัวนี้พอดีกับปูกที่สามค่ะอาการอาจจะหนักกว่านี้ใช่พอไปเอกเสย์ดูเขาบอกว่าไฟปอดคุณเป็นฝ้านะติดโควิดค่ะแต่ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับวัณโรคหรือเปล่าแต่เขาบอกว่าไม่เกี่ยวกับวัณโรคคุณติดโควิดแต่ไม่ได้ไปนอนโรงพยาบาลนอนอยู่บ้านกับแฟนนี่ไม่เคยแยกกัน ตั้งแต่วันที่เป็นวันโลกรู้ว่าเป็นไม่เคยแยกกันนอนอยู่ได้กันตลอดโอเคแล้วแล้วแฟนของคุณพี่เนี่ยติดมีการติดวันโลกด้วยไหมไม่มีไปเช็คหมดทุกอย่างไม่มีไม่มีติดเลยแล้วเออก่อนที่เราจะสัมภาษณ์แฟนบอกว่าได้ทานตัวบาลานซ์ยูคอด้วยใช่อ่าก็คือเขาออกกังไปแล้วค่ะก็อยากทานด้วยพวกเขากัวป้องกันกลัวง่ายๆว่าป้องกันกลัวกลัวติดอ่ากลัวติด ในบ้านนี้ลูกๆติดโควิดหมดค่ะไม่เป็นแต่แกคนเดียว่คะใช่<อ>คนเดียวไม่ติด<ะ>ทั้งบ้านเป็น<ะ>ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่เป็นโควิดค่ะคนเดียวไม่เป็นชิวถามนิดนึงว่าคนแถวบ้านที่เคยเห็นสภาพเราตอนที่เรายังป่วยอยู่แล้วเขาไม่เห็นสภาพตอนเนี้ยมีมีคนพูดไหมคะว่าเอ้ แตกต่างแตกต่างกันเลยนะมีคนพูดเอไปทํางานเจอไหนว่าอ๋อที่หลังโรงพยาบาลพอเขาบอกว่าเออมาลบก่อนมาเดือนที่แล้วน่ะสู้นะอฮอ่าพออีกสองเดือนผ่านไปไปไปทํางานเขาบอกว่าเออหน้าตาสดใสขึ้นเห็นความแตกต่างของเราจากน้ําหนัก65สิบลดลงเหลืออยู่ห้าสิบตอนนี้ ขึ้นมาอยู่59กับ60แล้ว <นะ S 2> เพราะว่าแต่ยังนิดนึงมันกินข้าวยังไม่ค่อยได้อยู่ <ฮะ S 2> แต่หายมา3ปีแล้วกินยาตัวนี้มา3ปีแล้วไม่รู้กี่เกี่ยวปุกแล้ว <ฮะ S 1> นับไม่ท่้วนแล้วคพราอรู้ว่าตัวเองหายรอบสุดท้ายเดือนที่6หมอนัทิ้งยาโรงพยาบาลตั้งแต่4เดือนแรกไม่กินเลยโยนทิ้งเลยยาโรงพยาบาล พอยิ่งกินยาโรงพยาบาลมันยิ่งเพียอพอน้องเลยปรึกษาน้องฟ้าว่าน้องฟ้าพี่จะลองหยุดยาน้องสักสามวันได้ไหมค่ะได้พี่ลองดูเป็นหนู้ลองยาอีกแล้วนี่ยค่ะเป็นการทดลองทดลองก็คือหยุดหยุดยาไปค่ะสามวันแล้วมากินยาโรงพยาบาลรู้ว่าอาการมึนหัวเวียนมึน ตาอะไรแบบที่ว่าเดินเหมือนเหมือนคนจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมค<ะ>่ะแต่ไม่ได้บอกโรงพยาบาลน,นะว่าหยุดยาค<ะ>่ะแต่เอารูปเดิมส่งให้โรงพยาบาลว่ากินยาทุกวันค<ะ>่ะหยุดตั้งแต่สเดือนค่ะโรงพยาบาลได้ถามไหมคะว่าไปทำอะไรมาทำไมร่างกายดีขึ้นไม่ถามเขาบอกว่าแสดงว่าคุณเข่งในการกินยาโรงพยาบาล <laughs> แต่ที่ไหนได้ไม่ใช่ครับผมทิ้งตั้งแต่สเดือนค่ะ ให้ตายต่อไฟเลยถ้าผมพูดเท็จจริ <c oughs> งๆนี่ผมทิ้งเลยทั้งยาโบหวานทั้ยทงยาวา,านโลกูก <c oughs> ผมโยนทิ้งเลยนั่นยงกองอยู่ในห้องอ่ะผมไม่เอาว่ากองถุงเท่านี้ <c oughs> และทีนี้ผมก็กินแต่ยาตัวนี้พอไปตรวจทั้งที่สสุดท้ายห <c oughs> มอไม่เชื่อหมอใหญ่ไม่เชื่อว่าผมดีใจด้วยนะเชื้อคุณ ตายหมดแล้วครับเป็นโมฆะเลยวะจากหนึ่งบวกโมฆะเลยภายในเดือนเดียวไปทำอะไรมาวะไม่ผมกินยาลงพยาลตรงใช่ไหมเขานัดไปตรวจเดือนที่6เดือนที่6เดือนสุดท้ายเขาบอกว่าต้องกินยาไปหกเดือนจริงๆเนี่ยบางคนก็กินยาเป็นปีพอจะหายเป็นปีและยังมีอาการกลับมาเหมือนเดิมอ่าฮะ เท่ากบบว่าตอนนี้เชื้อตายหมดแล้วหมดไม่มีเหลือเลยสักอย่างเลยจากสามบกหมอใหญ่ไม่เชื่อค่ะว่าผมหายจริงค่ะเขาวิ่งไปห้องแรบเองเลยไปเช็คเลยรอสักครึ่งชั่วโมงนะคะนั่งรออยู่ในห้องห้องหมอใหญ่น่ค่ะเป็นครึ่งชั่วโมงเขาวิ่งไปที่ห้องแรบเอาผลตรวจมาเอาผลตรวจมาใหม่เขาก็บอกว่าดีใจด้วยนะ คุณหายจากวัณโรคเด็ดขาดเลยไม่มีเลยไม่มีเชื้อเชื้อตายหมดทุกอย่างเลยเช็คหมดเลยพอเราได้ยินคำพูดนั้นรู้สึกยังไงบ้างดีใจมากเลยครับโจ๊ะรอดตายแล้วรอดตายแล้วแสดงว่าตอนนี้ก็คือกลับมาทำงานเหมือนเดิมได้ได้เหมือนเดิมแล้วใช่ปกติปีแรกยังไม่ค่อยเท่าไหร่ก็ยังไม่ค่อยได้รับงานหนักแต่ทุกวันนี้สองปีที่ผ่านมานี้รับหนัก ก็คือทํางานหนักเกี่ยวปามได้คิดดูสภาพว่าสวนปามละนองอย่างนี้ท่านหายป่วยเรีกๆนะยังเดินแทบไม่รอดขึ้นเขาเกี่ยวปามน่ะแต่ตอนนี้นะมาเถอะวันเดียวสองแปลงตัดคนเดียวเกี่ยวปามคนเดียวตัดคนเดียวสุดยอดเลยนะเอาอย่างนี้ดีกว่า เผื่อมีใครที่มีอาการเป็นวัณโรคเหมือนกันแล้วกําลังหาข้อมูลอยู่เลยตอนนี้แล้วเขากาลังไม่มีทางออกแลวเขาบังเอิญมาเจอคลิปนี้พอดีนะคะอยากให้คุณพี่นะคะช่วยแนะนําเขาหน่อยเผื่อคลิปนี้จะเป็นทางออกให้กับเขานะคะคช่วยแนะนําเลยพเพื่อนที่ว่าเป็นวัณโรคนะครับให้เสิร์ชหาเลยใน Google ถ้าเราไม่รู้ว่าอยู่ไหนเสิร์ชหา Google ว่าอ่าอยูคอให้เสิร์ชหาเลยใน Google มันจะขึ้นบอกเลย แต่ต้องหาตัวแทนจําหน่ายอย่าไปโทรเข้าศูนย์บริษัทเหมือนผมนะมันเขาจะไม่ขายเพราะว่าเราต้องหาตัวแทนจําหน่ายผมคนหนึ่งที่เป็นมรลกสามบวกให้เชื่อใจได้เลยว่าผมลองมาทุกอย่างเป็นหนูลองยาให้เพื่อนดูทุกอย่างกินเหล้าดูดบุรีกินเบียภายในสามเดือนที่ผมกินยาตัวนี้เชื้อลดเชื้อตายเลยเดือนที่สี่ ไม่มีเชื้อเลยเชื้อได้เลยตัวนี้แน่นอนเอาคอปรกกันเลยนะคะตเต็มสิบคะแนนให้บรลานอยู่คอ,อกี่คะแนนเนียคะให้สิบเลยครับอให้ทั้งสิบเพื่อเต็มร้อยด้วยซ้ำทุกทุกวันนี้ผมก็ยังกินกินตลอดค่ะไม่เคยขาดเพิ่งสั่งมาเดือนที่แล้วนี่เพิ่งหมดเพิ่งหมดไปกระปุกนึงแต่กินทุกวันกินไม่ใช่ว่ากินอันนี้นะ กินเพื่อสุขภาพเราค่ะไม่ใช่ว่าเชื้อเราตายแล้วหยุดกินกูไม่สนใจแต่อันนี้คือมันเป็นพูดง่ายสารสกัดจากธรรมชาติกินแล้วบำรุงร่างกายเรา,าอาการเรามันจะพูดง่ายว่ามันแข็งแรงขึ้นจากคนไม่มีแรงทํางานแขนขาไม่มีแรงแต่เรามีแรงขึ้นคือเรากินต้านทานโรคเพราะว่ามันจะไปบํารุงพวกภายในระบบทางเดินหายใจได้ทุกอย่างเลยเป็นลูกค้าตัวจริงนะคะ พูดเป๊ะหมดเลยคนที่ว่าเป็นภูมิแพ้ก็ทานได้อ,อากาศแบบที่ว่าภูมิแพ้หายใจหืดหอบเกี่ยวกับไอพวกโรคหืดหอบได้หมดเลยครับทานได้หมดเลยไม่จําเป็นต้องเป็นวันละโรคอย่างเดียวทนะานได้หมดทุกอย่างาเพราะว่าตอนนี้หลานผมก็จากอาการแบบที่ว่าคึกคักเหมือนคนใจจะขาดแต่ตอนนี้หายใจล่วงนอนก็สบายเพราะเขาเป็นหอบไอเป็นภูมิแพ้ ทั้งคล้ายๆห้านหอแไปละแต่ว่ามันอันนี้โรคหอบหืดก็สามารถทานได้เพราะ,ะตัวยานี้รับประกันเลยเขาไม่ได้สหลอกเราคะ่ะช่วยถามนิดน,นึงว่าราคาเมื่อเทียบกับผลลัพธ์คิดว่ามันแพงไหมคุ้ม,มสุดคุ้มเลยสุดคุ้มจากราคาซื้อสองแถมหนึ่งแถมหนึ่งนี่คุณได้กินอีกฟรีอีก คุณหาตังจากกระปุกสุดท้ายนี่สองกระปุกแรกคุณซื้อแต่กระปุกสุดท้ายนี่คุณหาตังได้อีกพันกว่าบาทคุณซื้อกินได้สบายเลยถ้าคนที่ว่าได้รับราชการหรือว่าลูกเลี้ยงนี้โอ้ยสั่งกินได้สบายกินจนวันตายก็มันบำรุงพูดง่ายเมื่อก่อนผมหายใจหอบแต่ตอนนี้ก็อาการเริ่มร่างกายดีดขึ้นหมดทุกอย่างเลยไม่เพียไม่เหนื่อยค่ะ นะเขาเอายาตัวนี้ดีมากาเลยอโอเคค่ะวันนี้ชิวก็ต้องขอบคุณคุณพี่มากเลยนะคะ,ะที่<ม>ไว้ใจให้บรินั์ยูคอร์ดูแลสุขภาพชิวก็เลยเอาบรินั์ยูคอร์นะคะมาม้อให้อีก3ามกระปุกนะคะเพื่อ,อดูแลสุขภาพต่อไปอีกนานๆน,นะคะนี่แหละคะ่ะลูกค้าตัวจริงนะ บอกสรรพคุณได้อย่างเป,เป๊ะเป๊ะเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจบรลานซ์ยคออยากจะให้บรลานซ์ยคอเป็นทางออกนะคะก็สามารถติดต่อได้ที่ตัวแทนทั่วประเทศเลยนะคะและบรลานซ์ยคอนะคะสามารถช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันได้ร่างกายนะคะเพราะว่ามีสารสกัดจ,จากสมุนไพรสูตรเข้มข้นนะคะ1ิชนิดค่ะฝากไว้หนึ่งข้อคิดนะคะต้นทุนของการดูแลสุขภาพนะคะมากถูกกว่าต้นทุนองการรักษาเสมอค่ะ เดืนหน้านะคะจะไปที่จังหวัดไหนนะคะและจะมีเรื่องราวดีๆนะคะของลูกค้าท่านไหนนะคะมานําเสนอนะคะก็อย่าลืมติดตามชมนะคะที่เพจของบรันแแบรนะคะทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มค่ะวันนี้ชิวนะคะและลูกค้านะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสําหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ก็บื้มปิตินะคะที่ได้มาแชร์ความรู้สึกขั้งแรกที่แฟนเป็นเนี่ย ก็คือหมอบอกว่า60-40คือจะกลับมาหาเราในแค่40%แล้วคือพ่อต้องจากไปแน่นอนพอคุณหมอบอกงี้ก็เลยรู้สึกหดหูก็เลยพยายามนอนกอดแกทุกวันหมผ้าผืนเดียวกอดแกทุกวันแล้วคุณหมอบอกว่าให้แยกห้องนอนให้แยกของใช้แม่ก็เลยคิดว่าถ้าเราแยกไปเขาก็ทางใจเขาก็หดหูเนาะเขาก็ยิ่งทําให้เขายิ่งซุดแม่ก็เลยตัดสินใจไม่แยกไม่อะไรทั้งสิ้นยังอยู่ด้วยกันแลบแกใช้ชีวิตร่วมกับแกอย่างนี้สเดือนเต็มค่ะ ก็คิดว่าเป็นอะไรก็เป็นนะว่าตายก็ตายอะไรประมาณนี้ค่ะค่ะก็ก็สงสารเกอยู่กันก็แกก็เลยสั่งยามากินแล้วที่นีแม่แม่ก็กินด้วยกินด้วยเกบอเพราว่าเออกินได้คนแม่เป็นโรคนี้ก็กินได้ก็เลยกินกันมาประมาณ4เดือนนี่แหละค่ะแลนี่หมอก็เลยพาคนทุกคนในบ้านไปตรวจเลือดหมดคือแฟนเนี่ยแกจะอยู่ในห้องตลอดเวลาเลยสเดือนเกไม่ได้ไปไหนไม่ได้พบปะกับใครเลยเพราะว่าแม่ก็จะกักบริเวณเกคือเราอยู่แค่สองตายายก็ไปตรวจเลือดกันหมดแสดงว่า สรุปทุกคนไม่เป็นหลังจากนั้นแม่ก็ใช้ชีวิตอยู่อย่างเงี้ยอยู่ตลอดแกก็ยิ่งสุดหนักสุดหนัก,นกจนแกเนี่ยมีแต่หนังหุ้มกระดูกแม่ก็ไม่คิดว่าแกจะรอดมาแต่ก็เลยให้กาลังใจแกทุกวันพูดธรรมะแกฟังทุกวันเหมือนเหมืนนอนเหมือนผีเดิน,น,นได้เลยแหละแกมีแต่หนังหุ้มกระดูกแกผอมมากผอม,อมจนแบบว่าแบบผิดหูผิดตาเลยอะใ,ใครเห็นใครก็ตกใจเลยเลยบอกแกบวบ่าห้ามออกมข้างนอกนะ่ากลัวหลานตกใจเพราะหลานตัวเล็กอยู่สองคนมีผู้หญิงอะคะ่ะหลานกลัวมากตาโบแล้วแล้วตอนนั้นก็กินยาโรงพยาบาลอยู่ ตอนอยังไม,ไม่ไม่ไม่เจอเนี่ยกินยาโรงพยาบาลอยู่ก,ก็ก็ถ่ายรูปส่งให้หมอที่โรงพยาบาลทุกวันทุกวันแต่พอมาเจอเนี่ยปุ๊บเนี่ยก็ลองดูว่าช่วงหลังลองทิ้งยาโรงพยาบาลไม่ต้องกิน<ม>แกก็ทิ้งเลยนะว่าลองพิสูจน์ดูว่ายาตัวเนี้ยมันดีจริงหรือเปล่าแม่เป็นคนบอกเองใช่แกแกก็เลยทิ้งแล้วก็เนี่ยก็กิกนมาแกก็ดีขึ้นนแม่ก็กินตลอดนะแต่แม่ไม่กินทุกวันคือแม่จะกินวันเว้นวัน,วนอะไรปออระมาณเพา่อลดลงไม่เป็นเนาะ หลังจากนั้นเห็นแกก็ดีขึ้นดีขึ้นพอไปตรวจรั้งที่สารั้งที่4หมอว่าเชื the the right yeah, ้อแกตายหมดเลยนะแม่ก yeah. ็ไม่แน่ใจก็เลยบอกลูกสาวว่าลูกสาวต้องไปเช็คกันดีด้วยซิเผื่อหมอจะพูดให้กาลังใจเฉยๆลูกสาวก็เลยไปเช็คที่โรงพยาบาลไปเช็คประวัติไปเช็ก็เปิดคงก่อนเลยโาหนะทางการแพทย์ก็ลูกสาวก็กลับมาบอกว่าก็ก็ก็ยาวเล่นยาวพอเลี้ยงก็เล่นว่าโอ้ดีใจด้วยนะนายสวรรค์ว่าเนี่ยเธอไม่มีเชื้อแล้วนะทีบีเธอหายแล้วนะแต่เธอก็ต้องดูแลตัวเองนู่นนี่นั่นลูกสาวว่าหลังจจาาากกกกนนนนนััั้้็ิมรื่ออยๆหลง ก็แนะนําให้หลานชายกินหลานผู้ชายอายุยี่สิบปีเขาเป็นโรคภูมิแพ้ตอนเขาเล็กๆเขาจะหอบเขาหอบเขาหอบตลอดคือพอตัวรถนิดเขาก็หอบเลยประมาณนี้ก็เลยไปหาหมอหมอกว่าเขาว่ามีปัญหาเรื่องไซนัสเรื่องทางกระเดินหายใจเรื่องพงจมูกเยื่อบุพงจมูกอะไรประมาณนี้แม่ก็เลยแนะนําให้หลานกินเขาลองกินดู ตอนนี้เขาก็ยังกินอยู่นะาน,นี่ก็กินไป็สีกระปุกแล้วค่ะอาการเป็นไงก็เขาบอกเขาก็ดีขึ้นตัวแบบป่าปกติเขาจะฟุดฟัดฟุดฟัดในจมูกเขาเนี่ยเขาบอกว่าเหมือนกับมีอะไรคันอยู่ในจมูกเ<ฆ>ขาเนี่ยตอนนี้เขาก็ดีขึ้นเยอะเขาดีขึ้น80%แล้วก็หลานสาวอีกคนนึงตอนนี้อายุ12ปีเ<ฆ>ขาก็เป็นโรคภุมมแพ้เวลาอากาศอย่างเงี้ยเขาจะฟุดฟัดฟุดฟัดนี่เขาก็ให<ฆ>้เขากินอยู่ล่าสุด พี่พยาบาลคนหนึ่งแกก็มากินอาหารเจที่นี่ได้ข่าวว่าพี่สันนะเป็นอย่างเงี้ยเป็นทีบีเนี่ยหายกับยาอะไรเหรอก็เลยเอาเอาตัวนี้ให้แกดูแล้วก็แนะนําว่าอาจารย์ลองกินดูนะแกก็คิดมากอนะเขาเป็นพยาบาลเนาะเขาก็คือ50-50้า 50, เขาก็ไม่กล้าเชื่อบอกว่าอาจารย์ดูแต่นี่สันมันหายนะโน่นนี่นะแกก็เอาลองลองลอง,ลองว่าจะกินไปเนี่ยไม่ทันหมดยานี้พอเขานัดตรวจสุขภาพเชื่อหมด แกก็เลยบอกอุ้ยตายแล้วพี่ดีว่าเหมือนตายเกิดใหม่เลยว่าไม่น่าเชื่อเลยนะว่ายานี่จะดีจริง,รงๆแกว่าเนี่ยถ้าสมมติแกยังกินยาโรงพยาบาลอ่ะใช้เวลาไม่รู้กี่ปีนะกว่าจะหายอ่ะเนี่ยนี่แกก็ยังมาอยู่หน้าบ้านป้าเนี่ยแกก็ยังมากินข้าวก็แกกินเจตลอดที่แกยังมาอยู่นะนนก,ก็ก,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 ก็ก็เหมือนกับว่าเออเราได้ตายเกิดใหม่จริงๆอ่ะล้วก็ดีใจภูมิใจค่ะดีใจดีใจมากว่าเออที่แฟนกลับมาปกติได้